ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ศรีนวลก็จะเดินทางไปแห่งานที่หนองบัวลำพูนะคะ ก่อนไปก็ มีผลไม้หวานๆของ คุณพี่มานพหรือว่าแม่หวันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ แม่ท่านได้ สั่งเนาะสั่ง ผลไม้มาให้กับศรีนวลได้กินนะคะ สั่งมาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่า เอาไว้ที่บ้าน พี่ดาวนะคะ ก็ตอนเช้าเราก็เพิ่งไป เอามานะคะแม่แม่ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ คุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่รักและเมตตาศรีนวลนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะคะ นี่นะก่อนเดินทางนะคะ วันนี้โอ้ศรีนวลได้กินผลไม้หวานๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณ คุณพี่มานพหรือว่าแม่หวันนะคะ นี่นะคะ อร่อยไหมนะ โอ้โห ก็มีทั้งสับปะรด ฟักทอง มันเผา มันมันมันอะไรเขาเรียกมันม่วงใช่ไหมคะแม่แม่ มันแก้วมันม่วงนะคะ แล้วก็ ข้าวโพดนะคะสำหรับ ผลไม้นะ โอ้อร่อยจังเลยศรีนวลบอก <laughs> ส่วนทาอู้ <laughs> โอ้อร่อยอร่อยอร่อยศรีนวลบอกมา นี่นะ อร่อยไหมอร่อยไหมส่วนทางนี้ก็เป็นต้นสับปะรดนะคะแม่แม่ นี่เป็นต้นสับปะรดที่เราเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ คือ เราจะทัวร์ต่อนะคะเราจะทัวร์ต่อสักอาทิตย์หนึ่งนะคะเราก็เลยจัดเรียงต้นสับปะรดไว้ให้เหมือนกับว่าได้กินนานๆถ้าเราเรียงไว้แบบนี้คือ กินได้นานนะคะแม่แม่ก็จะอยู่ได้นานต้นสับปะรดจะไม่เหี่ยวนะคะ นี่อู้ เสียงเสียงเคี้ยวฟักทอง เสียงศรีนวลเคี้ยวฟักทองนะคะแม่แม่ อันนี้ น่าจะน้องไผ่โทรมาตามบ่ เราก็จะได้เดินทางนะคะแม่แม่ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณผลไม้หวานๆนะคะ ของคุณพี่มานพนะคะ หรือว่าแม่หวันนะคะ เออ ฝั่งที่เห็นสีนวลไม่ค่อยชัดเนาะ ตัวใหญ่โพดนะ <laughs> นี่นะเอออร่อยเลย ก่อนขึ้นรถนะคะแม่แม่ก่อนขึ้นรถ เสบียงอาหารพร้อม เตรียมพร้อมนะคะ <laughs> เสบียง เสบียงช้างต้องพร้อมนะแม่แม่เสบียงค้นหาไหม <laughs> หืม โอ้โห โทรมาอยู่นี่ นี่นะ อ๋อควันโต้งถึงทางพาดแล้ว นี่นะคะ อร่อยไหมอร่อยไหม บอกพ่อควานแล้ว บอกว่าให้เอาขึ้นไว้ทั้งรถแล้วก็เทให้สีนวลกินทั้งรถเลย วันนี้ช้านะคะแม่แม่ ก่อนออกเดินทางนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณผลไม้หวานๆนะคะ ของ แม่หวันนะคะ หรือว่าพี่มานพนะคะ ก็ขอให้ คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ปู่ประกำช้างปกปักรักษาคุณแม่ทั้งครอบครัวด้วยเถิดนะคะ สาธุสาธุค่ะนะคะ โอ้ โอ้ <laughs> เราให้สีนวลกินเสร็จก่อนเนาะ ถึกใจเพิ่นเลยนะคะแม่แม่มีผลไม้เออสับปะรดเลือกอันใดก่อน เลือกสับปะรดหรือว่าโอ้ สีนวลเลือกฟักทองนะ ยังไม่หมดเลย กินแบบอร่อยอร่อย กินแบบชิวๆ รีบกินหน่อยนะเจ๊หมื่นถึงไกลแล้วศรีนวลโอ้ <laughs> บอกว่าเจ๊หมื่นถึงไกลแล้วหันหน้ากลับมาห่วงสับปะรดอยู่ สับปะรดข้างบนรถก็มี หมดยังหมดยังอ่ะพ่อกวานเอาโยนขึ้นรถเลย เอาขึ้นรถเลยนะให้กิน ให้กินบนรถเลยนะคะแม่แม่ ส่วนทางนี้มา ขอขอกินสับปะรดก่อน <laughs> ศรีนวลบอกว่าขอกิน สับปะรดก่อนนะ ไป ฮะ ค่ะนะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ